สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการนึ่งข้าวอบไอน้ำนะครับ ตอนนี้เราก็เตรียม น้ำใส่กระทะนะครับ ใส่ ถังนะครับ ใส่ให้เต็มนะครับ นี้เราสำหรับตักใส่ข้าว เวลาเราตักข้าวใส่ถ้วยนะครับ ถ้วยที่เราใช้นะครับ ก็เป็นถ้วยอลูมิเนียมนะครับ เบอร์ 11 นะครับ เบอร์ 11นี่เลยเราก็มาเลี้ยงใส่ถาดนะครับ นี่เลยครับ เตรียมเสร็จแล้วนะครับ ก็จะตั้งเลยนะครับ อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับ นึ่งข้าวเหนียวอยู่นะ วิธีการนึ่งข้าวเหนียวผมลงคลิปไว้แล้วนะครับ ไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้นะครับ วิธีการนึ่งข้าวเหนียวนิ่มนะครับ นิ่มตลอดทั้งวันนะครับ เดี๋ยวผมจะนำลิงก์มาวางไว้ให้นะครับ นี่ครับ เราก็มาเริ่ม นึ่งข้าวกันเลยนะครับ ตักข้าวสารใส่ตะกร้านะครับ เพื่อจะนำ ข้าวสาร นะครับ มาล้างให้สะอาดนะครับ เราล้าง ด้วยน้ำ นะครับ หลายๆรอบนะครับ ล้างแล้วก็ ขยำ ให้สะอาดเลยนะครับ น้ำก็ จะไหลลงสู่ข้างล่างนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วครับ ในการล้างข้าวนะครับ ล้างให้ทั่วเลยนะครับ ฉีดให้ฝุ่นไหล ลงด้านล่างตะกร้านะครับ แล้วก็ ใช้ถ้วยตวงนะครับ ตัก ข้าวใส่ถ้วย ที่เราวางไว้ในถาดนะครับ ถาดเราก็จะใช้ถาดเบอร์ 24 นะครับ เป็นถาดใบบัวนะครับ เป็นซึ้งนึ่งข้าวใบบัว นะ เราก็รีบตักเลยครับ ตักใส่ให้เต็มเลยนะครับ เมื่อเราทำ ครบชั้นนะครับ 1 ซึ้งนะครับ เราก็ ตักน้ำใส่ นะครับ น้ำเราก็ใช้ถ้วย ตวงนะครับ ตักใส่เลยนะครับ เราเตรียมถ้วยตวงนะครับ ตักใส่ทุกที่ครับ ข้าวจะได้เสมอกันนะครับ บางท่านอาจจะใช้เหยือกนะครับ หรือใช้ สายยาง จากเครื่องกรองน้ำเลยนะครับ ก็ ใส่ แต่วิธีนี้จะดีที่สุดนะครับ น้ำจะเท่ากัน ทุกถ้วยเลยนะครับ ข้าวจะ หุงออกมาได้สวยงามนะครับ ไม่มีเสียนะครับ ไม่มีแข็งไม่มีแฉะมากนะครับ แล้วเรา ยกใส่กระทะที่เราใส่น้ำไว้เมื่อกี้นะครับ นี่เลยนะครับ เราทำประมาณนี้นะครับทำต่อไปเรื่อยๆ เราจะ ซึ่งหนึ่งก็ประมาณนี้เลยครับ 5-6 ชั้นนะ แล้วแต่ ออเดอร์ที่เราได้รับมานะครับอันนี้ผมก็ใช้ประมาณ 6 ชั้นนะครับ นึ่งข้าวไปประมาณนะครับ 50 ถึง 1 ชั่วโมงนะครับ นี่ข้าวก็จะออกมาสวยแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็มาเก็บนะครับ ทิ้งไว้ 15 นาทีนะครับ แล้วเรามาเก็บใส่ลังโฟมนะครับลังโฟมนี้ก็จะเก็บความร้อนได้นานมากเลยนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนลังโฟมบ่อยๆนะครับลังโฟมนี้ต้องใหม่นะครับ จะเก็บได้นานนะครับ เก็บความร้อนได้นานนะครับ แล้วก็มาเรียงใส่แบบนี้เลยนะครับ จับประกบกันนะครับ ถ้วยประกบกันแล้วก็มาเรียงใส่ในลังโฟมนะครับ เพื่อจะนำไปขายนะครับ ที่ตลาดนะครับนี่ แล้วก็เก็บเสร็จกันแล้วนะครับ นำไปขึ้นรถเพื่อจะไปขายที่ตลาดนะครับ เดี๋ยวไปถึงที่ตลาดนะครับ ก็จะให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ที่ตลาดในการขายนะครับ ในการเคาะข้าวนะครับ ใส่ถ้วยใส่ถุงนะครับ ติดตามชมกันใน EP 2 นะครับสำหรับ EP นี้ ก็ มาแนะนำวิธีการนึ่งนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ติดตามกันใน EP 2 นะครับ อัน EGP Channel นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ